งานเล็กงานใหญ่ไว้ใจเราเอาไปไม่อีบุนะ
มันด่างแล้วก็บอกไว้ตรงกลางนะมันก็ดึงด่างแล้วเนาะเออ
มาพี่พี่
อืม
ตัวน้อยก็ตัวนั้นก็ไว้หน้าหลังก็ balance กันแล้ว
ไม่ใช่
ใส่ทั้งหน้าก่อนใส่เอาของใส่หนักข้างหลังก่อนมันดึงดับแค่หันเลยเนาะ หันหน้าไปทางอีพวกหันหน้าไปทางผุดทางทิศเหนือผุด มุ่งหน้าไปทางเหนือ มาสี่คนสี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน
เชิญออก
สี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนแม่นางมาเราสนใจอ้ายแน่เพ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 ่ ไอ้มันมีทางไปได้ไหนมันไปไม่ได้แล้วน่ะนะ
นี่เด้
อ๋อไปไกลๆเลย
นี่เด้นี่นี่
อยู่ไปอีก
เอาออกไปห่วยมันไปไม่ได้เลยเข้าใจป่ะห่วยอยากให้มายกได้เนาะ
โอ้ย
ไอ้คอยช่วยมีทางยางไปแน่ ยับอีกยับอีกเออ
ก็ถอยไปแล้วเจ้าจังเอาแล้วอยู่เขา
ถอยหลังเจ้าถอยหลัง เออถอยหลังยังแรงเข้ามา นอนตามเสาไฟฟ้าอะไร
เออเอาอยู่เขามาบ้าน
เสาไฟฟ้าฮักไม่ได้จะรับผิดชอบ ไปฮะนี่ ไปเถอะไปอีพวกคันหนึ่งไปหน่อยคันหนึ่ง มาพี่บางสบาสเนเกอร์โบราณเรา
โอ้ยเต็มที่ไปที่บางครับอันนั้นโบราณเนาะ
โบราณบ่เนี่ย
ว้าย มีแต่ไข่มดมาออกนะพี่น้องเอ้ยว้ายพี่พี่
เก็บจะได้หมดไอ้เนี่ย
ปัดไข่มดออกเนี่ย
ใส่หมดใส่หมด
เก็บจะเริ่มเป็นอันนี้
มันนี่ ครบหำค่อยละ
ใส่ละไม่กวาดนะ
หำข่อยให้แกก็ซ้ำกันอยู่
โอ้โหย
มดคัน
ปัดออกไม่กวาดมาปัดเลยเร็ว
ไข่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอออกมาเนี่ยเดินทางหลังค่ะ
มดคันมดคัน
หมดคัน เออนั่นละเอามา
ไม่กวาดบ่อันนี้นะ
เออนั่นละ
กวาดมันผ้านี่
เออข้าได้ก็มารถ
ไม่คันไม่คัน
อืม
แม่
ไม่ทันแล้วมัน ไปบ้านบัดนี้สอง
ต้มหน่อไม้อยู่
นะตัวนาตัวนี้วาง
ไปลงวาง ได้บ่
โบราณบอก
หลัดเนาะ
ต้องวางได้บ่
ไอ้โอ้ยพี่บางมันแข็งแรงแข็งแรงจะปล่อยร้ายให้เข้า
โอ้ถึกหยองหลัง
ไหน
พี่น้องก็ได้อะเนาะ
อืม
บ่ได้ก็ต้องได้แมันบอก
ได้ อืม
ให้หามอยู่บ่ ฮะ
ลุงวางบ่ได้ก็หาม อันนี้ก็เอาไปบ่ แบกแล่นเลยแล้วเนาะ <laughs> บ่ถาลุงวางเลย ยังอยู่ยังบ่หมดอยู่นี่
มาทอดกินมานะวันนี้ให้มัน
เดี๋ยวสิเอามาอีกก่อน
ก็ก็ก็
ไปไปเอาอยู่หนาวน้ำอีกสองตัวไป
เอาอีกเหรอลุง
มันนอนพักแล้วอีก
เอาอีกเหรอลุง
เอาขามันดิดิไปไป
ขาขายัง
เอาตัวห้องน้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกดู
ขาโต๊ะ
ฮะอ๋อ
ขาโต๊ะ
เอายังไม่หยุด
ขาโต๊ะ
มวดมวดเอาสยางออกเนี่ย
นะทุกคน
อ๋อเขาลืมดูโต๊ะขายังไม่มีเก้าอี้
มวด มวดเอาสยางออก
บอกขามันขามันอยู่ห้องน้ำ
ต่อไปเราก็จัดโป๊จัดอะไรตรงนี้ได้เลยนะนั่ง
เอาเอาเอาข้ามมาฟังพี่นะ
ถ่ายไปอย่างนี้เนาะ
สยางน่ะ
วิวสวยเลย นี่
เออมันจะเป็นเออเอามาไว้ฝั่งนี้
อ่า บอสก็ยืนตรงโน้นนะ
เออเอามา
ยังไม่
ลำ
ไว้
เสร็จนะคะ
โพง
เดี๋ยวก็จะเอามาอีกนะคะ
สวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
โอ้โหสุดยอด
ไป
ขอบคุณ
ยู
อยู่หน้า
ค่ะ
ทูบนั่งเรียง
ห้องน้ำอีก
คุณยาย
แถว
สองตัวจบ
ห้อยนะคะ
ไป
แน่เลย สุดยอดสุดยอด ข้างหลังก็มีตัวหนังสือคำว่า
ยังเหลืออีกนะคะ
มาคุณลุงค่อย
ที พี
เดี๋ยวก็
ลากไป
ที พี
โอ้ยพอลากไอ้เนี้ยเนาะเมื่อยอยู่เด้
เออนั่นแล้ว
สองคันเลยไป
สองคันมันไปไม่ได้
เอาลุงจิ้มมาเลยแม่
มาลงผมลากให้ มา
มามามา ได้อยู่ดอก
หน้าห้องน้ำเป็นโต๊ะขาวอ่ะ
นั่งห้องน้ำ
ไปที่ลูกปืนที่ฮันเดอร์
เออห้องน้ำคนขาวหมดแล้ว
เราก็ตามไปดูนะคะ
ตัวคนอื่นไง
พา เอฟ ซีตามไปดูนะคะ
เป็นตัวเขียวตัวตั้ง อยู่ไหนหน้าตั้งนี่ไง
ถึงก็ได้ย้ายนะคะเก้าอี้นะคะไปไว้ตรงโน้นนะ อืม แบบนี้ก็คงจะนะคะทำ บ้านนี้หน้าฝนไม่มีแล้ว สบายแล้ว เดินทางไปไหนก็สะดวก
ก็นี่แต่เราจะเอาไปไว้ดีเด้มันใกล้มันเจ้า
นี่นี่เด้บอกโม่นี่เด้
ตลาดนอน
มะโมมะแตงเนี่ย
จะเอาที่หน้าห้องน้ำนะคะ
นั่นนะไปอันรถเดียวบ่ อันนี้ใส่หมูโม่บ่
บ่ละ
เอาใส่น้ำกันบ่
มีจักอัน
มีสอง
มีสองก็ไปสองนี่แหละ
โอ้ร่องลึกอยู่นะคะเนี่ย
ลุงเขาว่าครับ
ช่วยกันช่วยกัน
เอา เจ้ย
เอาออกบ่
โอ้ สาวเจ้ย
เอาอย่างมาใส่
ตรงไปก่อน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 บ่ต้องเลื่อนบ่ต้องเลื่อน
มันมันคากระเบื้องนี่กระเบื้องแตก
ตัวแม่พวก ไปไปกล้วยเลยนี่
เอา
อ้
เอาเลย
เอามุนมามุนมา
าวเลย
อ่า
มันหนักอยู่ได้ผู้ยกนี่นะห้อย
นักอยู่บ่ลุง
มันต่ำล้อมันต่ำล้อ
เอาตั้งล่อได้เนี่ย ตั้งล่อตั้งล่อปะ
อันนักอยู่นั่นแหล้วเนาะ
ขยับไปข้างในนี่
เอาไง
ลงเลยลงเลยลงเลยลงเนี่ยหงายอีก
ไงไง
เดี๋ยวก็จะเอาใส่คันนี้อีกนะคะ เพราะว่ามีสองข้างนะ
มันมีตลอดมันจะแตก จะได้ไหม กลับไปสองคนไปครับพี่น้องสองคน จับขาตัวน้ำเด้อ
เดี๋ยวมันไหลไปเลย มาเจอไหมเจอไหม
เอาเข้ามา
นี่บ่ได้เอาเข้าไปบ่
ปล่อยเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
จอดแบบเก่าเลยละ
อ่า ลุงจิม
เจ้ยจำปาดง
ลุงพันธุ์นะคะ เอาไป
เจ้ยจำปาดง
ป่า เห็นไป เอ้าลืม
โอ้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 
<laughs>
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว ไป
ลุงพันธุ์นี่เห็นหุงคักเนาะ
เจ้ยอ่ะ
เห็นไหมมันบ่ได้ศูนย์มันต้องตู้ตีก็
อ่านี่นะคะ
โอ้ไปโลดไปโลด
อ่ะ
ไปเจ้ยข้างหน้าเจ้ย
ไป
ข้างหลังบ่รอไปเลยข้างหน้ารอกว่า
โอ้ย รอเบิดนั่นละลุงจิมนะลุงจิม
รอเบิดแล้ว
รอเบิ่แล้ว
รอหมดแล
เบิด้
ว
ไปทางไหนน่ะ
แล้ว
เติมบริการไปดิ
เจอตรงๆ
บ่เหลือแล้ว
บ่เหลือแล
เลยต้รง
ว
หมดแล้ว
แต่ แต่ลุงพันธุ์ก็ยัง
ๆเห็นไหมลุงจิมจะไปห้องน้ำจะเห็นอะไรไหม
ยังใกล้สิบ่เหลือแล้ว
ฮะ
เมื่อแล้ว
จะเห็นอะไรไหมที่ห้องน้ำ
หมด
เห็น
<laughs>
เห็นอะไร
หมดแล้ว หมดแล้ว
บ่เห็นหยังเลย เห็นหยังวะ
ขับรถไปทิ้งไว้ในห้องน้ำก็บ่เห็น
ขับรถไปทิ้งไว้ห้องน้ำ
<laughs> เออ
เออมองกกใหม่นะโอ้ยคอยไปหาลูกเจ้าพอละ
เอ อแม่นนั่นล่ะ ยายฮันนี่ว่าสิบอกอยู่
ไม่หาใจ
ว่าสิบอก
เออคอยไปหาไอ้หมิ
เออ
อยู่
ว
เออ
คอยไปเฮ็ดไอ้คอนเทนต์ไอ้ไอ้หมิวมันสอบได้ที่สอง
เอ
<laughs>
อ
โอ้ยน้องหมิวสอบได้ที่สองของห้อง
โอ้โห
เจ้าคิดดูอ่ะ
อืม
เนาะ ก็เลยลืมเล่ย
เอ อมสองเนาะยายเนาะ
เอารถไปแล้วก็ลืมเลย
จ้า
มสองได้ที่สอง
อืม
โอ
มันหายากนะจะบอกให้เด็กที่ได้ที่สองนี่
้
อืม
นะ
แม่น
นี่นะคะ
อีหลี
ของหนักๆลุงจิมก็ทำได้
อย่างน้อยคนก็สี่สิบแล้วเนาะ
น้อยสามสิบกว่าครับเขาไม่ให้เกินสี่สิบอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ
นะคะ ลุงพันธุ์เนาะ อืมนี่นะคะ
อืม
ก็จะประมาณสามสิบแปดอ่ะ
หนักๆก็ได้เนาะ
ลุงจิมก็ห่วง
นะ
หนักๆก็ทำได้
ผมผมก็ก็สอนเขาอยู่พยายามอ่านหนังสือพยายามทำการบ้าน
อืม นี่นะคะ เอฟซีเอ้ยนะ ช่วยกัน ช่วยกัน
นะ
อืม
ไม่รู้ป้ารู้หรือยัง
เออเอาปล่อยปล่อยเลยอ่ะเออ
อืมรู้แล้วแต่ไม่รู้
ป้ารู้แล้วเปล่า
มาถึงแล้ว
ลุงไม่รู้รู้
โอ้ป้ายังไม่รู้เหรอ
ป้า
อื
ป้าก็
เซอร์ไพรส์สุดเลยนะนี่
ม
แต่ลุงน่ะ ยังไม่รู้
เหรอป้ารู้แล้วเปล่า
อืม
เด้อผม
โอ้น้องหมิวสอบได้ที่สองของห้อง
อื
ป้า
ม
โอ้ย
รู้แล้ว แต่ลุงยังไม่รู้
ไป
สุดยอดเลย
เดี๋ยวช่วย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 กัน
นะ
เออเราก็ดีใจกับลูกหลานเขามีความสามารถ
อืม
ถือว่า
เรียนดีเรียนเก่งเป็นเด็กดีก็ดีใจกับเขา
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
ถามลุงนี่ลุงรู้ปะ
รู้แล้ว
ลุงรู้แล้ว
มา ลุง
สุดยอดเลยมา
ลุงรู้หรือยัง หลานหลาน อะไรนะ
อืม
ลงไล่ใหญ่ลง
หมิวหมิวสอบได้ที่สองของห้อง
อืมไม่เสียแรงที่ลุงไปส่ง
ไม่เสียแรงที่ไปส่งนะ
อืม
เพราะว่าอายุเขากลับมาจากโรงเรียนเขามาทำกันบ้านทำอะไร
เอานี้ก่อนเนาะ
ป้าแตนจับปลาเลยแต่จินไม่กล้าหรอก
ฮะ
ปลาปลาป้าเลี้ยงนะ
ฮะ
ไม่กล้าไม่กล้ากินปลาปลาก็แต่
ที่ใคร
ปลาก็ปลาป้าเอง
อ่า ที่ก็ที่ป้า
นี่ป้า
อาโน
โอ้
โอ้โหอาโน
โอ้
โอ้ไปทางไหนเลย
โอ้เอาไปทางไหน
ไปทางไหนเลยก็ได้เนาะ
ไปทางไหน
ป้าบอกว่าลุง ตรงเนี้ยน่ะนะใครอยากกินข้าวก็ต้องแบบว่าทำบ้านใครบ้านมันแล้วก็เอามารวมกันกิน
จะเอาลง
โอ้
โอ้
ไม่จำเป็นต้องมีครัวกลาง เราก็ทำบ้านของแต่ละใครมีกับข้าวอะไรก็ห่อมาแล้วก็มากินด้วยกันเนี่ย
โอ้ความคิดดีมากนะคะ
ลุงจิมไปเอาแม่ครูมาทำกับข้าวเลยนะ
ผมว่าคนแรกนี่ไทยบ้านนอกเราทำแหละเผื่อบ้านเผื่อพี่น้อง
เออมันไม่ยาก
กลับไปนี้ไปเอาแม่ครูมาเลยนะมาทำกับข้าวมารวมกินกัน
มานั่งกิน
ไปเอาแม่ครูมาอยู่ด้วย
นะคะป้าบอกว่าทำกับข้าวแล้วก็ไม่มีครัวกลางก็มากินที่นี่นะคะ มาห่อมากินเนาะใครมีอะไรก็มากินสู่กันกินเนาะก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับ
หน้าหนาวเลยไง
โอ้ย
หน้าหนาวนั่งตอนเช้าๆอยู่เก้าโมงก็ยังไม่อยากลุก
อ่าป้าลองลองลองสมมติว่าเรากำลังจะเปิดโปรอะไรสักอย่างป้าพูดตรงนั้น
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
อ่า เลิกการประชุมครับได้บ้านใครบ้านเรา
นี่นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านขายใช่ไหมของ
ก็จะตุ้มโฮมนะคะ
ขาย
เดี๋ยวขอลูกก่อน
มากินข้าว
ขอลูก ทุกข้อแล้ว
ที่นี่นะคะเพราะว่า
เอาเราไปยืนตรงนี้เราเราเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
โอ้ ลูกหลานน่าจะเหิงเหรอตัวนี้ซุ่มมันแกล้งจนหาลอย
มามา
ขอบคุณมากมากๆนะคะ
มา